أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها.
แน่นอนว่ามนุษย์คนเรานั้น มีความผิด และสิ่งที่จะทำให้เรานั้นลบล้างความผิดคือการสารภาพการยอมรับและการอภัยโทษ นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นกฎเกณฑ์ในการใช้ชีวิตที่จะไม่ให้เรานั้นกระทำในสิ่งที่ผิด นะครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า คุลลุบะนีอาดัมคอตตออูนนะครับบรรดาลูกหลานของอาดัมนั้นมีความผิดนะครับแต่ความผิดที่ดีที่สุดนั้นก็คืออัตตวาบูนการกลับเนื้อกลับตัวพี่น้องครับอยากจะนำกฎเกณฑ์พระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาบอกกับเรานะครับสั้นๆนะครับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอะไรครับในซูเราะห์อันนิสาบอกว่าอินนัลลอฮะกานะอะลัยกุมรอกีบา นะครับแท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ แท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ที่ผู้ทรงสอดส่องเฝ้ามองการกระทำของพวกเจ้าอยู่ เวลาเราจะกระทำผิดเวลาเราจะกินเหล้าเราจะทำซีนา ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็น แต่ให้เราลำลึกถึงอายะห์นี้ว่าอินนัลลอฮะกานะอะลัยกุมรอกีบา อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้เห็น เป็นผู้สอดส่องเฝ้าดูการกระทำของมนุษย์อยู่เสมอฉะนั้นอยากให้เราทุกคนนั้น นำหลักเกณฑ์อันนี้พระดำรัสอันนี้ไปใช้ เพื่อต้องการที่จะไม่ให้ตัวของเรานั้นได้ กระทำในสิ่งที่ผิดถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเห็นแต่ให้นึกเสมอว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเห็นการกระทำของเราทั้งหมด